สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เลือกตั้งไม่ข้ามขั้วเพื่อไทยกระอักลุงตู่มีลุ้น หากมองการเมืองเรื่องเลือกตั้งมาถึงวันนี้ถือว่าเกือบมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะเหลือไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งกันแล้ว แต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะการเมืองที่ยังแบ่งขั้วสองขั้วชัดเจนอยู่เช่นเดิม แม้ว่าจะมีรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเข้ามาแต่หลักๆก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งผ่านมานับนาน10 ปีแล้วก็ตาม ทบทวนกันอีกที หากมองกันแบบกว้างๆก็คือฝ่ายเอาทักษิณหรือเอาพรรคเพื่อไทยกับอีกฝ่ายเป็นฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายแรกที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย นอกเหนือจากเพื่อไทยแล้วก็ยังมีก้าวไกลประชาชาติ ที่มีฐานเสียงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคอื่นเช่นเสรีรวมไทยคราวนี้อาจต้องเจอกับกระแสหารร้อยเสี่ยงสูญพันธุ์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน รวมไปถึงพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ที่แตกออกมาจากพรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ดีนาทีนี้เมื่อมีการโหวตมีแนวโน้มออกมาแบบสุดโต่งมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็บังคับให้ต้องเลือกข้างแม้ว่าฝั่งเดียวกันเช่นพรรคเพื่อไทย ในเมื่อรู้ตัวแล้วว่าไม่แรงอย่างที่คิด ก็ต้องหาทางเก็บเบี้ยที่เคยตกหล่นตามรายทางกลับมาให้ได้มากที่สุดแต่เอาเข้าจริงกลายเป็นว่าเบี้ยเดิมที่เคยตกหล่นเมื่อครั้งยุบพรรคไทยรักษาชาติ บางส่วนก็อาจย้ายกลับเพื่อไทยไปจริงแต่อีกส่วนหนึ่งไม่ยอมกลับและย้ายมาเป็นฐานให้พรรคก้าวไกลรวมไปถึงพวก New Voter พวกเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปมีแนวโน้มที่จะเลือกก้าวไกลมากกว่าเพื่อไทย อย่างน้อยก็พวก3นิ้วที่ชัดเจน ส่วนจะมีเสียงแท้จริงเท่าไหร่กันแน่ในวันเลือกตั้งค่อยมาพิสูจน์กัน ขณะเดียวกันเมื่อผลสำรวจของบรรดาสำนักโพลต่างๆที่เริ่มออกมาถี่ยิบ แม้ว่าหลายคนจะไม่เชื่อถือกล่าวหาว่าไม่ถูกหลักการมีการชี้นำและถึงขั้นบอกว่ารับงานบางพรรคมาก็มี แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่อย่างน้อยจากการจับสัญญาณได้แล้วว่าเวลานี้กระแสเพื่อไทยไม่แรงจริงแม้ว่าคงไม่มีใครเถียงว่าน่าจะชนะได้สสมามากที่สุดแต่ไม่มีทางแลนสไลด์อย่างเด็ดขาด ส่วนพรรคก้าวไกลที่ตามโพลและความเคลื่อนไหวของบรรดาฐานเสียงที่เป็นเด็กๆรุ่นใหม่รวมไปถึงพวกคนเสื้อแดงที่เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยแต่เวลานี้ยังปักหลักอยู่กับก้าวไกลก็มีไม่น้อย กลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลนี่แหละกลายเป็นก้างขวางคอหรือกลายเป็นคู่แข่งอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดี หากพิจารณาจากสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเสนอผลการศึกษาต่อเนื่องเรื่องโพลเลือกตั้งสสครั้งที่ 5 กรณีศึกษาประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนราษฎรทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศอายุ 18 ปีขึ้นไปในจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 53,094,778 คนทั่วประเทศ จำนวนตัวอย่างในการศึกษาครั้งนี้ 8,065 ตัวอย่าง ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 เมษายน 66 เมื่อพิจารณาความตั้งใจจะไปเลือกตั้งของประชาชน เปรียบเทียบผลการศึกษาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกับผลการศึกษาครั้งล่าสุดพบว่า ผลการศึกษาสัปดาห์นี้ไม่พบความแตกต่างไปจากผลการศึกษาครั้งก่อนในเรื่องความตั้งใจจะไปเลือกตั้งคือส่วนใหญ่หรือร้อยละ 70.5 ที่พบในการศึกษาครั้งก่อนจะไปเลือกตั้งและส่วนใหญ่หรือร้อยละ 70.8 ในผลการศึกษาครั้งนี้จะไปเลือกตั้งเช่นกัน รายงานของซุปเปอร์โพลเคยระบุเชิงเปรียบเทียบว่า กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคการเมืองต่างๆเสมือนปลาในบ่อเลี้ยง3บ่อบ่อแรกคือบ่อของฝูงปลานิยมพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล บ่อที่2คือบ่อของปลานิยมพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติและบ่อที่3คือบ่ออื่นๆรวมถึงพลังเงียบผลการศึกษาครั้งนี้พบประเด็นที่น่าสนใจคือ พรรคก้าวไกลได้รับความนิยมพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งจากร้อยละ 6.7 ในการศึกษาปลายเดือนมีนาคมขึ้นมาเป็นร้อยละ 24.4 ในการศึกษาล่าสุดเดือนเมษายน แต่พรรคเพื่อไทยลดลงจากร้อยละ 29.1 ในช่วงปลายเดือนมีนาคม ตกมาอยู่ที่ร้อยละ 11.2 ในการศึกษาล่าสุดเดือนเมษายน น่าจะชี้ให้เห็นได้ว่ามุมหนึ่งปลาไม่กระโดดข้ามบ่อสิ่งที่พบคือความนิยมเพิ่มที่พรรคก้าวไกลความนิยมลดลงจากพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 20.5 ในการศึกษาปลายเดือนมีนาคมขึ้นมาเป็นร้อยละ 23.9 ในการศึกษาล่าสุด ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์พุ่งขึ้นมาจ่อความนิยมของประชาชนต่อพรรคภูมิใจไทยในการศึกษาครั้งนี้จากร้อยละ 14.2 ในการศึกษาปลายเดือนมีนาคมขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ 23.6 ในการศึกษาล่าสุด แต่ที่น่าพิจารณาคือความนิยมของประชาชนต่อพรรคพลังประชารัฐลดลงจากร้อยละ 10.9 ลงมาอยู่ที่ร้อยละ 4.1 และพรรครวมไทยสร้างชาติลดลงเช่นกันจากร้อยละ 9.3 มาอยู่ที่ร้อยละ 3.7 แสดงให้เห็นว่าปลาไม่กระโดดข้ามบ่อเช่นกัน อย่างไรก็ตามสัดส่วนของผู้นิยมพรรคร่วมรัฐบาลยังสูงกว่าสัดส่วนของผู้นิยมพรรคร่วมฝ่ายค้านและอื่นๆคือร้อยละ 49.8 ต่อร้อยละ 40.2 เมื่อสอบถามถึงพรรคการเมืองที่ต้องการเห็นร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง พบว่า ร้อยละ 34.0 ระบุภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและอื่นๆ รองลงมาคือร้อยละ 29.4 ระบุพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยและอื่นๆร้อยละ 13.4 ระบุภูมิใจไทยกับเพื่อไทยและอื่นๆร้อยละ 5.6 ระบุเพื่อไทยกับพลังประชารัฐและอื่นๆตามลำดับ รายงานของซุปเปอร์โพลระบุด้วยว่าเมื่อปลาไม่กระโดดข้ามบ่อ พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลบางพรรคอาจใช้เครือข่ายอำนาจในมือเปลี่ยนเกมโดยมุ่งโจมตียุบพรรคในบ่อเดียวกัน เพื่อให้ฝูงปลาที่ไม่โดดข้ามบ่อมาเลือกพรรคที่เหลืออยู่มุ่งเป็นรัฐบาลและได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ตั้งไว้ ถ้าทำลายกันเองในพรรคร่วมรัฐบาลเกิดขึ้นจริง ผลที่อาจเกิดขึ้นได้ตามมาคือฝูงปลาอาจถูกบังคับให้กระโดดข้ามบ่อไปสู่แลนด์สไลด์โดยพรรคก้าวไกลถึงขั้นปิดสวิตช์สวเพราะพรรคก้าวไกลกำลังทำอะไรที่โดนใจและสะใจก็เป็นไปได้ในทางสถิติ และอะไรจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการเปลี่ยนประเทศไทยค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่มีใครเปลี่ยนเกมและไม่เกิดการโกงการเลือกตั้งปล่อยให้เป็นไปตามความนิยมศรัทธาของประชาชนที่อิสระ และการรณรงค์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขปลอดการแทรกแซงเบี่ยงเบนเจตนารมณ์และความต้องการของประชาชนด้วยการเปลี่ยนเกมแย่งชิงอำนาจนี้ พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลในเวลานี้น่าจะเห็นความโดดเด่นเปลี่ยนผ่านมาอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำโดยมีฐานสนับสนุนจากพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเป็นสำคัญให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ แม้ว่าโพลดังกล่าวจะมีกระแสของพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินชาญวีรกูลที่แรงตีคู่กันมาด้วยแต่ในรายละเอียดของผลสำรวจก็ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยก็อยู่อีกขั้วหนึ่งนั่นคือฝ่ายไม่เอาทักษิณซึ่งบางทีในความเป็นจริงสำหรับภูมิใจไทยอาจมีรายละเอียดที่ปลีกย่อยออกไปโดยเฉพาะในเรื่องฐานเสียงที่หลักๆอยู่ในภาคอีสานใต้ซึ่งเป็นกลุ่มเดิมและยังมีแนวโน้มที่จะดึงมาจากพรรคเพื่อไทยเข้ามาอีกเพราะมีหลายคนที่ย้ายพรรคเข้ามาทำให้เวลานี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในสภาพที่ขาดทุนมากกว่าใครเพื่อน ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นขั้วไม่เอาทักษิณแม้จะมองว่าเป็นขั้วรัฐบาลเดิมแต่หากมองให้ลึกลงไปกลุ่มที่ไม่เอาทักษิณและพรรคเพื่อไทยจริงๆก็น่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เป็นหลักขณะที่ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐเมื่อลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประกาศก้าวข้ามความขัดแย้งและมีแนวโน้มในความหมายข้ามขั้วทำให้กลุ่มเดิมที่เคยเทเสียงให้เมื่อปี 62 กลับมาเทให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรครวมไทยสร้างชาติมากกว่า ดังนั้น หากมองกันในแบบการเมืองสองขั้วที่ว่าและในสถานการณ์เลือกนายกยิ่งเข้มข้น เพราะฝั่งเพื่อไทยมีพรรคก้าวไกลแย่งใกล้เข้ามาทุกทีก็จะตัดกันเองขณะที่ฝั่งไม่เอายิ่งผลโพลออกมาอย่างที่เห็นมันก็จะกลายเป็นแรงบีบให้ตัดสินใจเด็ดขาดเทให้ลุงตู่และรวมไทยสร้างชาติมากกว่าใครโดยเฉพาะกลุ่มอายุ 40 ขึ้นไปเพราะต้องไม่ลืมว่านี่คือการเลือกนายกและจะว่าไปเขานี่แหละมีลุ้นได้อีก Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ